ใครที่อยากเข้ากลุ่มลูกค้าฟังนะ สมมุติว่าลูกค้าอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับหนึ่งอ่ะคือลูกค้า ซี เอฟ สินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มเลขบัญชีอยู่บนหัวเลยค่ะ ธนาคารกสิกรไทยนะ ลูกค้าฟังให้ดีนะคะหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้านะ ใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพบัญชีมีบัญชีเดียวค่ะ บัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย แปดแปด มีบัญพนานไม่มีลิงก์บ้านหวยนะคะหนึ่งมีแต่ลิงก์ขายของเพราะหนึ่งขายเครื่องรางเด้อหนึ่งเป็นแม่ค้าขายเครื่องรางนะคะหนึ่งจะไม่มีลิงก์บ้านหวยไม่มีลิงก์เว็บพนันนะคะ แม่ขาต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยถ้าใครไปดูเพจปลอมนะคะ เพจจริงคือเพจแม่น้ำหนึ่งเป็นภาษาไทยและน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษนะคะ เพจจริงคนกดติดตามเพจอยู่หนึ่งล้านห้าแสนคนนะคะ ถ้าเกิดเล่นกับลูกเพจนะ ทีนี้นะคะ ใครไม่ชอบดูก็ไม่ต้องดูเลยนะจ๊ะเพราะว่าหนูขออนุญาตคุยเล่นกับลูกเพจหนูก่อนนะคะ เออแล้วแล้วกันกัน โอเคนะคะ นี่ เพลงนี้ เจ๊มา